ข้อความจากไมเคิล แจ็คสัน เรื่องหยุดจ่ายเงินเพื่อสงคราม เวลานั้นช่างยากลำบากและฉันรู้สึกถึงชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่กำลังอยู่บนเส้นทางแห่งการทำลายล้าง สภาวะของโลกทุกวันนี้คือการทรมาน การแบ่งแยก ความสันโดษและความหดหู่ เวลาบนโลกของฉันไม่ได้พาฉันไปทั่วทุกมุมโลก แต่อย่างไรก็ตามฉันไปสถานที่ส่วนใหญ่ที่ต้องการฉัน ดนตรีของฉันช่วยรักษาหัวใจและความคิด บนโลกของเราทุกวันนี้ หัวใจหลายคนแตกสลาย จิตใจวุ่นวาย และฉันรู้สึกเศร้าใจที่พลังงานที่คุณสมควรได้รับนั้นถูกดึงไปจากคุณ พวกเหล่าผู้นำโลกาภิวัตน์มีแผนที่จะทำลายเสรีภาพของคุณ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเงิน เงินทั้งหมดไปไหน มันมีเส้นทางการเงินที่เปลี่ยนจากกระเป๋าของคุณนั้นไปสู่มือของเหล่าชนชั้นสูง และมันก็ถูกส่งไปยังชนชั้นสูงคนอื่นๆ เงินดอลลาร์ของคุณไม่ได้ถูกเก็บไว้ในธนาคาร มันถูกเก็บไว้ในประเทศที่มีสงคราม และเก็บไว้ในกองทุนที่ใช้สำหรับการป้องกันประเทศ เงินของคุณนั้นกำลังต่อสู้กับสงคราม ฉันขอวิงวอนคุณก็คือให้คุณนั้นให้ความรู้แก่ตนเองเกี่ยวกับการไหลของเงิน ว่าใครให้เงินกับใครและทำไมต้องให้ และการแลกเปลี่ยนของพวกเขาเหล่านั้นคืออะไร จริงๆแล้วพวกเขากำลังต่อสู้กันเพื่ออะไรและสงครามจะดำเนินต่อไปได้นานแค่ไหน ก่อนที่จะมีใครสังเกตเห็น และพวกเขาต้องเปลี่ยนเส้นทาง สงครามนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเอง พวกเขาถูกยุยงโดยเหล่าผู้นำโลกที่เป็นนักวางแผนหลักที่ต้องการผลกำไรส่วนใหญ่ และเป็นคนที่ต้องการผลกำไรส่วนหนึ่ง ฉันขอร้องให้คุณนั้นหยุดบริจาคให้กับสาเหตุเหล่านี้ เพราะว่ามันเท่ากับว่าคุณนั้นเติมกับพลังให้กับแผนของพวกเขา และอย่าส่งเงินไปในประเทศอื่น ให้คุณนั้นดูแลบริเวณใกล้เคียงในสังคมของคุณ แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องของคุณ ที่คุณนั้นอยู่ร่วมเมืองนั้นด้วย สงครามเหล่านี้จะหยุดเมื่อเงินหยุด หรือว่าเมื่อพวกเขานั้นไม่มีเงินมากพอ หากพวกเขานั้นไม่สามารถสร้างรายได้ได้นั้น ได้ พวกมันก็จะไม่มีเหตุผลที่พวกเขานั้นจะต้องต่อสู้กัน แต่ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ดวงวิญญาณที่มีความหมายดีนั้น มีส่วนทำให้กองทุนหรือว่าสงครามหลักนั้นเติบโตใหญ่ขึ้น ดังนั้นวงจรนี้มันจึงไม่เคยหยุดนิ่ง ให้คุณนั้นใช้เวลาของคุณแล้วก็ปิดทีวี เนื่องจากว่าพวกเขานั้นมีกลยุทธ์ที่ดีมาก ในการดึงดูดให้คุณนั้นบริจาคเงิน เงินของคุณนั้นไม่ได้ใช้อย่างคุ้มค่า เงินของคุณนั้นกำลังกระตุ้นให้เกิดสงครามมากขึ้น มันไม่เสียหายเลยที่คุณจะบอกว่า ฉันเต็มใจให้พวกเขา ใช่ แต่ว่าฉันก็กำลังบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลในท้องถิ่นต่างๆ เพราะว่าฉันนั้นมีใจที่จะให้และฉันก็รู้ว่ามันสามารถนำมาใช้ในละแวกบ้านของฉันได้ คุณนั้นไม่ใช่คนเลวโดยไม่สนใจสงคราม และคุณก็ไม่เลวเลยที่คุณจะไม่ให้ ให้ที่ที่คุณนั้นสามารถที่จะให้ได้ในท้องถิ่นของคุณ หากว่าคุณนั้นไม่มีเงินที่จะให้ คุณเพียงบอกพวกเขาว่า ใจของฉันนั้นส่งไปหาพวกเขา แต่ว่าฉันนั้นไม่มีเงิน และมันก็ง่ายอย่างนั้น แล้วก็อย่ารู้สึกกดดันหรือว่าระอายใจด้วยการอยู่ในวิถีทางของคุณ ฉันเองก็เคยถูกขอให้บริจาคเพื่อทุกสาเหตุเช่นกัน และฉันก็ไม่รู้ว่าเงินของฉันนั้นไปที่ไหน และฉันก็ไม่ต้องการให้คุณนั้นเป็นเหมือนกันกับฉัน ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะให้ความรู้แก่คุณ เพื่อที่มันจะเป็นผลประโยชน์ทางด้านการเงินของคุณเอง เงินของคุณนั้นควรไปในที่ที่ชุมชนของคุณเอง เพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนบ้านของคุณ การช่วยเหลือเพื่อนบ้านนั้นคือจุดเริ่มต้น การจัดหาเงินทุนให้กับบางสิ่งบางอย่าง ในอีกด้านหนึ่งของโลกนั้นถือว่าเป็นวาระการประชุม ตอนนี้ฉันจะให้สัญญากับคุณว่ามันจะต้องใช้เวลาก่อนที่พวกเหล่าชนชั้นสูงนั้น พวกเขาจะหยุดสงคราม และรู้ว่าเมื่อไหร่และที่ไหนที่พวกเขานั้นแยกตัวออกมาแล้วก็ค้นหารูปแบบ คำตอบนั้นมีมากมายที่จะได้รับพร้อมกับการวิจัย ความวุ่นวายในวันนี้มันไม่จำเป็นต้องจดจำ มันมีแต่สร้างความโกลาหลในจักรวาลมากขึ้น ด้วยการเฝ้าดูความโกลาหลนี้ ฉันก็จะเน้นย้ำถึงการใช้เวลาของคุณ ในการสังเกตสงครามที่สร้างความเจ็บป่วยให้กับโลก เป็นการมองเห็นที่เป็นอันตรายมากเกินไป ที่จะนำไปสู่วิญญาณที่ไม่แข็งแรง มันอาจจะมีการฉายทางโทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าฉายทางโทรทัศน์ก็ได้ แต่คุณมันไม่จำเป็นต้องไปดูมัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะได้รับจากการที่ดู นอกจากว่ามันจะสร้างแต่ความกลัวแล้วก็สร้างความทุกข์ในใจของเราเท่านั้น เราหวังว่าชีวิตของผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดนั้นจะพ้นจากอันตรายอย่างปลอดภัย และคำอธิษฐานของเรานั้นส่งถึงพระเจ้า เพื่อที่จะให้คุณนั้นปลอดภัย และก็ให้การเดินทางของคุณนั้นปลอดภัยไปยังดินแดนที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ฉันสวดมนต์ภาวนา ฉันสวดภาวนาเพื่อสันติภาพบนโลก และก็ขอให้แสงสว่างของฉันนั้นส่องสว่างไปในที่ที่จำเป็น และเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้หัวใจของคุณนั้นเปิดกว้าง และดวงตาของคุณก็จะได้เห็นความเจริญความก้าวหน้าที่คุณสามารถเป็นไปได้ ฉันต้องจากไปแล้วพร้อมกับข้อความนั้น ขอให้พระเจ้าอวยพร จากไมเคิล แจ็คสัน ผ่านคริสตา เอเนอร์เจติเคิล โดย Boos Day